สวัสดีครับก็ผมเห็น มีนักเรียนสนใจ คำถามอันนี้พอดีนะครับแต่ว่านี่คือโจทย์จำลองเป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับว่าเราอยากเปรียบเทียบ2ตัวเนี้ยนะครับว่าใครมากใครน้อยนะครับนะ โดยที่ ไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะครับอันนี้เป็นคำถามที่นักเรียนสนใจพอดีนะครับผมก็เลย เอามาตอบคำถามให้ฟังนะ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราไม่มีสมมุติว่าเราไม่มีเครื่องคิดเลขนะ วิธีการเปรียบเทียบปริมาณ2อันนี้นะครับเมื่อไม่มี calculator ก็ใช้ calculus นั่นเองนะ calculator ก็คือภาษาไทยเราแปลว่าเครื่องคิดเลขเนาะดังนั้นถ้าไม่ใช้ calculator เราก็ใช้ calculus นะชื่อคล้ายกันนะมาจาก calculation เนี่ยแหละนะ การคำนวณเนาะนี่วิชาการคำนวณ เราไม่ใช้เครื่องคิดเลขเราก็ใช้วิชาคิดเลขนะครับก็คือ calculus ก็คือผมก็เริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับผมเขียนว่า e ยกกำลัง pi มากกว่า pi ยกกำลัง e โดยที่ที่จริงผมยังไม่รู้อันไหนเยอะอันไหนน้อยนะแต่ผมกำลังจัดรูปอยู่นะเพราะผมบอกแล้วผมจะจัดรูปแล้วผมจะใช้ calculus นะครับตอนจัดรูปก็คือผมก็ take log นะครับ อันนี้มัน e เนาะ กับ pi เนี่ยฐานมันคือ e กับ pi ดังนั้นก็เป็นธรรมชาติที่เราจะ take log ฐาน e นะครับเพราะว่าเราก็คุ้นเคยกับ log ฐาน e อยู่แล้วแล้วก็มีการใช้บ่อยๆในคณิตศาสตร์นะครับดังนั้นผมก็ take log ฐาน e นะครับก็ log ฐาน e เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับดังนั้นถ้า a มากกว่า b log a เข้ามากกว่า log b และถ้า log a มากกว่า log b เราปลด log ก็จะเป็น a มากกว่า b นะครับดังนั้นนี่คือก็ต่อเมื่อนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ตรรกศาสตร์หรืออะไรก็ ดูไปก่อนแล้วกันนะแต่ว่าที่จริงปีหนึ่งก็ต้องเรียนตรรกศาสตร์ม.ปลายมาอยู่แล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต่อเมื่อนะครับเพราะว่า log เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ทำไปกลับได้นะจากนั้นก็คือผมก็เอาเลขชี้กำลังลงมาเนาะอย่างเช่นตรงนี้เลขชี้กำลังลงมาครับเหลือพายส่วน log e ฐาน e ก็ตอบ1นะดังนั้นฝั่งนี้ก็คือเท่ากับพายนะครับส่วนนี้ผมเอาเลขชี้กำลังลงมาก็จะเป็น e log pi นะครับ แล้วก็ผมเอา e ไปหารฝั่งนี้ก็จะเป็น pi ส่วน e log pi จากนั้นผมลบ1ทั้งสองข้างนะทำไมลบ1ทั้งสองข้างเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยคือผมพยายามจะจัดรูปให้อยู่ในรูป เป็นฟังก์ชันสักอันหนึ่งนะครับมองเป็นฟังก์ชันสักอันหนึ่งได้แล้วก็ใช้แคลคูลัสคำนวณนะครับดังนั้นตรงนี้คืออันนี้มันมีพายส่วน e ผมอยากได้พายส่วน e ตรงนี้ ซึ่งมันก็คือต้องลบด้วย1ทั้งสองข้างนะครับงั้นจากพายส่วน e มากกว่าตรงนี้เนี่ย ผมลบ1ทั้งสองข้าง ซึ่งก็คือฝั่งนี้ลบ1ตรงๆส่วนตรงนี้นะครับ log e มันคือ1เหมือนกันนะดังนั้นคือการลบ1ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มันยังเป็นก็ต่อเมื่อนะครับเพราะว่าจากนี่มานี่ก็ลบ1ทั้งสองข้างจากนี่ไปนี่ นะจากนี่มานี่ก็จะเป็นการบวก1ทั้งสองข้างนะครับดังนั้น พวกนี้ยัง equivalent กันหมดนะครับ ไม่ใช่การพิสูจน์อันนี้นะครับ แต่เป็นการบอกว่าตัวเนี้ยนะครับ equivalent กับตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จัดรูปแบบที่ต้องการละ ก็คือ log pi ลบ log e ก็จะเป็น log pi ส่วน e นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ลอกมาเหมือนเดิม สรุปว่าถ้าอยากตรวจสอบว่าอันนี้เป็นจริงหรือไม่จริงเนี่ย ก็แค่ตรวจสอบว่าตรงนี้จริงหรือไม่นะครับ ถ้าเราตรวจตรงนี้แล้วออกมาเป็นเท็จ แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเท็จ แล้วเราค่อยไปสรุปว่าตัวนี้เยอะกว่านะครับอีกรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา คือตอนนี้เราพิสูจน์แล้วว่าตัวนี้นะครับ จัดรูปไปเรื่อยๆ มัน equivalent กับตัวนี้ ดังนั้นถ้าบอกได้ว่าตัวนี้เป็นเท็จ ตัวนี้ก็ต้องเป็นเท็จด้วย ก็คือสรุปว่าจริงๆ ตัวนี้เยอะกว่า ถ้าแสดงได้ว่าตัวนี้เป็นจริง ตัวนี้ก็ต้องเป็นจริงด้วยเพราะ equivalent กันนะครับ ก็ต่อเมื่อหมดเลยเนี่ยนะครับ ค่าความจริงเหมือนกันเนี่ยก็คือสรุปว่า e กำลัง pi มากกว่า pi กำลัง e จริงๆ ดังนั้นเราต้องตรวจตรงนี้นะครับว่ามันเป็นจริงหรือไม่คราวนี้เวลาตรวจก็คือที่ผมบอกนะ ผมจะใช้แคลคูลัส คือผมมองว่าผมอยากได้ pi ส่วน e เหมือนกัน เพื่อที่ว่าผมจะมองตัวนี้เป็น x ตัวนี้เป็น x ดังนั้นผมเหมือนกับบอกว่าเดี๋ยวผมจะศึกษาฟังก์ชันที่มันมี log x กับ x ลบ1เปรียบเทียบกันนะครับ นั้นก็เป็นธรรมชาติที่ผมจะศึกษาเป็น log x ลบฝั่งนี้เนี่ยผมก็เลยตั้งฟังก์ชันนะ อีกรอบนะนี่ผมมองเป็น x ไปก่อนเนี่ยนะครับ มองเป็นฟังก์ชันไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยแทนค่าของฟังก์ชันนะดังนั้นพอมองเป็นฟังก์ชันเนี่ย ผมอยากศึกษาฟังก์ชันที่เกิดจากเอา log x นะครับ ลบด้วย x ลบ1ดังนั้นผมตั้งฟังก์ชันไว้ตรงนี้นะครับว่าให้ f(x) เนี่ยคือฟังก์ชันที่มีสูตรว่า log x ลบกับ x ลบ1นะครับย้ายข้างมานะครับ ย้ายฝั่งนี้มานะ มองเป็น x นะครับ ก็จะเป็น log x ลบ x บวก1เนี่ยนะครับ ตามนี้ แล้วก็ผมก็ diff เลยนะครับใช้แคลคูลัสคำนวณก็คือ diff เพื่อดูเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดที่ไหนบ้างอพอ diff ปุ๊บ diff log x ได้1ส่วน x นะครับ แล้วก็ diff ตรงนี้ก็ได้1นะครับแล้ว diff 1ได้0ก็ตอบมาอย่างนี้ อันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับ แก้สมการง่ายๆ ไม่มีอะไรว่าถ้า x มันมากกว่า0แต่น้อยกว่า1เนี่ยนะครับ ถ้า x มากกว่า0น้อยกว่า1เนี่ย เราจะเห็นว่า1ส่วน x ก็จะมากกว่า1ฉะนั้น1ส่วน x ลบ1ก็คือมากกว่า0ดังนั้นเวลา x อยู่ในช่วงนี้นะครับ f prime x จะมากกว่า0นะครับ เดี๋ยวผมลบก่อนนะแก้ใครแก้สมการไม่เป็นนี่ก็ต้องทบทวนของม.4 เอาเองเนาะ ไปดูว่า f prime x มากกว่า0เมื่อไหร่บ้างเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าอันคำตอบอันหนึงนะ อันนี้ผมไม่เอาตอนฝั่งซ้ายคือฝั่งน้อยกว่า0เพราะว่าผมอยากได้ log เนาะ log นี่คืออัตโนมัตินะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการโดเมนที่เป็นจำนวนจริงบวกเนาะ ดังนั้นถ้าเขียนเต็มๆก็คือ f เป็นฟังก์ชันจาก0เปิด infinity ไป r อย่างนี้นะครับ ไม่เอาพวกเป็นลบ ไม่เอาพวกศูนย์ด้วยนะครับเพราะมี log ตรงนี้โผล่มา ดังนั้นก็ผมก็เลยดูเฉพาะบนช่วงเปิดศูนย์ infinity เนี่ย แล้วผมก็เห็นว่า f prime x มันมากกว่า0เนี่ยบนช่วง 0 1 แล้วก็มันจะน้อยกว่า 0 บนช่วง 1 ถึง infinity อันนี้คือการแก้สมการจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจุดรอยต่อคือ 1 นะครับ จุดรอยต่อคือ 1 ผมก็ใส่ f 1เข้าไปเลยนะครับ f 1นะก็ใส่เข้าไปในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็น log 1ลบ1บวก1ตามนี้นะครับ log 1นะ log ฐาน e เนี่ยนะครับ log 1ตอบ0นะครับ แล้วก็ลบ1บวก1ก็0ดังนั้นรวมกันเสร็จก็ตอบ 0 ดังนั้นเนี่ยพอเรา มีตั้งฟังก์ชันมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไป diff หาฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หาค่าที่จุดรอยต่อคล้ายๆที่เราเรียนในแคลคูลัสเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่ากราฟคร่าวๆเนี่ยไม่รู้มันโค้งแบบไหนนะ แต่มันต้องเป็นรูปนี้แทน 1 เข้าไปนะครับ ตอบ0ใช่ไหมแสดงว่าจุดกราฟตรงนี้ แล้วก็การที่ f prime x มากกว่า 0 บนช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหมเพราะ f prime x มากกว่า 0 ดังนั้นเนี่ยพอจุดอันนี้อยู่ตรงนี้แล้วปุ๊บ แล้วก็จากนี่มานี่เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่ม มันก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับ มันอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ ถ้าเป็นรูปนี้ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันลดถูกไหม ดังนั้นมันต้องเป็นฟังก์ชันเพิ่มตรงนี้ แน่นอนตรงนี้มันอาจจะโค้งอย่างนี้ หรือโค้งอย่างนี้ หรือโค้งอย่างนี้ คือเราไม่ได้สนใจนะ แต่ว่าสนใจแค่ว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มตรงนี้แค่นี้แล้วกันนะครับทำนองเดียวกันนะครับ ตอนที่ เวลา x มันมากกว่า1เนี่ย เรารู้ว่า f prime x น้อยกว่า0เนี่ยนะครับ อันนี้1เนาะ ช่วงที่มากกว่า 1 เป็นต้นไปเนี่ย f prime x น้อยกว่า0แสดงว่าเป็นฟังก์ชันลดนะครับงั้นพอที่1เนี่ยนะครับ เราหามาว่ามันอยู่จุดตรงนี้เนี่ย แล้วจากนี้ไปต้องเป็นฟังก์ชันลด มันก็ต้องลดลงมาอย่างนี้ โดยที่ผมไม่ได้รู้นะครับ ว่ามันลดอย่างนี้ หรือลดอย่างนี้ หรือลดอย่างนี้ หรือ ลดแบบอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ที่ อาจจะ ลดอะแต่รู้แค่ว่าลดนะครับ ดังนั้นผมก็เลยรู้ว่าโอเคที่1เนี่ยนะครับเป็น0แล้วก็ฝั่งซ้ายของ 1 เพิ่มมาอย่างนี้ โค้งอย่างช่างมัน ฝั่งขวาลดลงไปอย่างนี้ สรุปว่ากราฟตรงนี้นะครับ มันจุดสูงสุดคือ1นะครับ และ 1 ก็คือเป็นตัวที่เท่ากับ0แสดงว่าที่อื่นต้องน้อยกว่า0หมดถูกไหมเนี่ย อันนี้คือจุดสูงสุด สัมพัทธ์ในตรงนี้นะครับ จริงๆ สูงสุดสมบูรณ์นะเพราะนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ลงไปอย่างเดียว นั่นเป็นจุดสูงสุดสมบูรณ์ ดังนั้นตัวอื่นน้อยกว่าจุดนี้หมด และจุดนี้คือ f x เป็น0นะครับงั้น f ที่จุดอื่นน้อยกว่า0หมดนะครับ ก็จะเห็นจากกราฟได้โดยง่าย ผมก็เลยสรุปเฉพาะส่วนที่สนใจ เพราะว่าอะไร ที่ผมบอกไปสุดท้ายเนี่ย ผมจะมองว่า ผมมองตัวนี้เป็น x แล้วมองเป็นฟังก์ชันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปแทน x เท่ากับ pi ส่วน e pi ส่วน e อยู่ไหนนะ pi 3กว่าๆไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขพอจำได้ e 2กว่าๆนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขอีกเช่นกัน ดังนั้น pi ส่วน e เนี่ย ตัวนี้เยอะตัวนี้น้อยพอหารกันก็ออกมาเป็นตัวที่มากกว่า1นะครับ อย่าลืมนี้ 3 กว่านะครับ อันนี้ 2 กว่านะ ดังนั้นก็หารออกมาปุ๊บก็ 1 กว่าๆนั้น pi ส่วน e อยู่แถวนี้นะครับ สมมติผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะ ว่าตรงนี้คือ pi ส่วน e นะ pi ส่วน e f ที่ pi ส่วน e ก็คือแถวนี้ ซึ่งเป็นตัวที่น้อยกว่า0นะครับ แล้วก็ ทำไมถึงแทน pi ส่วน e ก็ที่บอกไปนะเนี่ยผมมองตัวนี้เป็น x แล้วไปตั้งฟังก์ชันมาละ f pi ส่วน e คืออะไรนะ อย่าลืมว่าฟังก์ชันเราตั้งมานะ เป็น log x ลบ x บวก1พอใส่ x ขอโทษครับ เลื่อนมือเลื่อน มือผมยังไม่หายนะครับ ยังนั่นอยู่ อันนี้นี่ก็เลยต้องเขียนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเขียนไปสอนไปแล้ว มันจะเขียนช้าๆไม่ได้นะ เดี๋ยวหรือไม่ก็เขียนช้าเกินจนต้องเรียนขี้เกียจดูเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมเขียนไว้ก่อนแล้วเนาะนะ ค่อยๆเขียนไปเนี่ยก็พอได้นะ มีอุปกรณ์ช่วย ลดแรงกระแทกที่ข้อมือนะ โอเค ใส่นอกเรื่องอีกแล้วนะ ใส่พายส่วน e เข้าไปนะ ใส่พายส่วน e เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น log pi ส่วน e ลบ pi ส่วน e บวก1นะครับตอนนี้ แล้วก็เรารู้ว่า f(x) มันน้อยกว่า0ทุก x ที่มากกว่า1เนี่ย ดังนั้นการที่เราใส่ x คือ pi ส่วน e ซึ่งก็เป็นตัวที่มากกว่า1ก็เลยรู้ว่าตรงนี้น้อยกว่า0นะครับ แล้วก็พอคำนวณตัวนี้มาคือตัวนี้ ก็สรุปว่าตัวนี้น้อยกว่า0หลังจากนั้นเราย้ายข้างไปครับ ย้ายฝั่งนี้ไปเนี่ยนะครับ ก็คือสรุปว่า log pi ส่วน e น้อยกว่า pi ส่วน e ลบ1ซึ่งแสดงว่าตัวนี้เป็นจริง ใช่ไหมเนี่ย log pi ส่วน e น้อยกว่านี้นะครับดังนั้นพอตัวนี้เป็นจริง แล้วเราพิสูจน์ได้ว่าไอ้ตัวที่เรากำลังศึกษาเนี่ยนะครับ มัน เนี่ยก็ต่อเมื่อกันมาเรื่อยๆ แสดงว่าตัวนี้นะครับ มันสมมูลกับตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้เป็นจริง ตัวนี้ก็ต้องเป็นจริงด้วย สรุปว่าคำถามที่นักเรียนสนใจเนี่ย e กำลังพายกับพายกำลัง e อันไหนเยอะกว่ากันเนี่ย เราก็ตอบว่า e กำลังพายเยอะกว่านั่นเองนะครับคราวนี้อย่าเพิ่ง หนีไปไหนนะอันแรกที่ผมจะบอกก่อนนะเผื่อเฉยๆนะว่าถ้าเราทำไปทำมาแล้วปรากฏว่า เครื่องหมายมันไม่ใช่มากกว่ามันเป็นน้อยกว่าเนี่ยนะครับ นะ เช่นตรงนี้มันกลายเป็น f x มากกว่า0ไงนะครับ มันก็จะสลับกัน ก็แสดงว่าตัวนี้เป็นเท็จ พอเป็นเท็จเราก็เลยสรุปว่าอ๋ออันนี้ก็ต้องเป็นเท็จด้วย ดังนั้นพอตัวนี้เป็นเท็จเราก็โอเค แสดงว่ามันต้องเป็นแบบนี้นั่นเองนะ โอเค แน่นอนที่จริงถ้าเกิดว่าเราอาจจะสงสัยด้วยนะว่าเอ๊ะ e กำลังพายเท่ากับ พายกำลัง e ไหมด้วยนะมันมีมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเรามาเขียนเป็น e กำลังพาย เท่ากับพายกำลัง e หรือเปล่าเนี่ยมันต้องไปเช็คว่าเนี่ยมันก็จะเป็นเท่ากับมาเรื่อยๆนะครับมันก็คือต้องดูว่า log x เท่ากับ x ลบ1หรือไม่แล้วเราก็ตั้งฟังก์ชันแบบเดิมนะครับแล้วเราจะเห็นว่าอ๋อ f(x) มันเท่ากับ0เฉพาะเวลาแทน x เป็น1ดังนั้นถ้าเราแทน x เท่ากับ pi ส่วน e เนี่ย มันไม่มีทางเป็น เครื่องหมายอย่างเงี้ยนะครับ เท่ากันก็ไม่ได้ น้อยกว่าก็ไม่ได้ มันต้องเป็นเครื่องหมายมากกว่า ถึงจะถูกต้องตามที่เราใช้แคลคูลัสคำนวณนะครับดังนั้นก็ คำถามตรงนี้ก็น่าจะเคลียร์เรียบร้อยนะครับว่า e กำลังพายเยอะกว่าพายยกกำลัง e จริงๆ คราวนี้สมมตินะอันสุดท้ายทิ้งท้ายหน่อยว่า ถ้าเกิดว่ามีเครื่องคิดเลขเนี่ยเราไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ กดเครื่องคิดเลขเลยนะว่า e กำลังพายเท่าไหร่พายกำลัง e เท่าไหร่เนี่ยนะครับ นะก็ เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ ก็คือe ยกกำลังพายเนาะ e ยกกำลัง พายนะครับe ยกกำลังพาย23นะจำไว้ด้วยนะ23กว่าๆนะครับ ต่อไปพายกำลัง e ดูซิเท่าไหร่ พายยกกำลัง e นะครับ22กว่าๆดังนั้นไอ้23กว่าๆเนี่ยคือ e กำลังพายใช่ไหมมันก็เลยเยอะกว่านะอันนี้คือเรามีเครื่องคิดเลขนะ ตัวหนึ่ง e กำลังพายตอบ23กว่า ตัวนี้พายกำลัง e ตอบ22กว่าดังนั้น e กำลังพายเยอะกว่านั่นเองโดยใช้เครื่องคิดเลขนะโอเค สรุปว่าตัวนี้ถูกต้องนะครับ ก็เลยจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ